มึงชอบเต้ยเหรอ
อืมแล้วกูชอบเต้ยจะทำไม
คือกูก็ไม่ได้คิดว่ามึงจะชอบเต้ยจริงๆไง กูว่ามึงอย่าดีกว่าวะเชน
กูทำอะไร
มึงก็รู้ว่าเต้ยชอบกู
แล้ว แล้วทำไมวะ
กูว่าถ้ามึงไม่ได้ชอบมันจริงๆอ่ะ อย่ายุ่งเลยดีกว่ากูขอ
ขอ ขออะไรวะ ขอร้อง ขอไอ้เต้ยคืน หรือขอความรักของมึงคืนวะ ถ้ามึงไม่ได้ชอบไอ้เต้ยอ่ะ มึงก็ไม่มีสิทธิ์มาห้ามกูว่าไอคิว
กูชอบเต้ยไง
ฮะ
กูชอบเต้ย
มึงพูดอะไรของมึงกูไม่ได้ยิน
กูชอบเต้ย ว้าวเงียบก่อน
ก็แค่นั้นแหละ ให้กูเหนื่อยตั้งนาน พวกมึงออกมาได้แล้ว
แท้
ฮะ
<laughs> กว่าเพื่อนกูจะง้างปากพูดออกมาได้นะ คอนแกรต
มึงมากันได้ไงเนี่ย
โดนโดนเป็นไงล่ะเซอร์ไพรส์จากพวกกู
พวกมึงรู้กันหมดเลยเหรอ ฝีมือใคร
ก็แผนในปั้นนะถ้าไม่ได้มันนะมึงคงไม่ง้างปากพูดความจริงออกมาแล้ว
แผนเหรอ
แผนให้กูแกล้งจีบไอ้เต้ยเพื่อกระตุ้นมึงไง
อ่ะ อย่างพวกมึงสองคนเคลียร์กันเองแล้วกัน ไอ้แมทเอาพี่เต้ยออกมา ไอ้เต้ยออกมาคุยดิ
เขาเรียกแล้ว
โอ้เป็นไรจำเลยรักของเรามานี่เลย
มานี่เลย นี่
เอา
ยืน
งั้นพวกมึงสองคนเคลียร์กันนะพวกกูไปละ
อืม
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
ไอ้แมท
มึงเห็นกูเป็นอะไรวะเต้ย
เออคือ เต้ย
สนุกมากใช่ป่ะที่ทำแบบเนี้ย คุยกับกูก็มองหน้ากูดิทำไม หน้ากูมันไม่น่ามองขนาดนั้นเลย
เออ นี่
คิวแกล้งเต้ยเหรอ ทำไม มึงแกล้งกูเป็นคนเดียวหรือไง หืม
เฮ้ย
นี่ไม่ได้จะบอกรักฉันใช่ไหมไม่ได้คิดถึงฉันใช่ป่ะฉันก็ไม่รู้ที่เธอทำแปลว่าไง
มึงแม่งทำให้กูเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้โหพี่คิวเต้ยหายใจไม่ออก
ขอบคุณมึงมากนะเว้ย ที่ทำเพื่อกูขนาดเนี้ย
เต้ยไม่ได้ทำเพื่อพี่คิวซะหน่อยเต้ยทำเพื่อความรักของเต้ยต่างหาก
ไหนลองจ้องตาฉันดูสิไหนลองเข้ามาใกล้อีกนิด
อ
อุ้ยื คิว
ม
แกล้งเต้ยอีกแล้วนี่
ก็มึงน่าแกล้งนี่หว่า
รักฉันใช่ไหมไม่ได้คิดถึงฉันใช่ป่ะฉันก็ไม่รู้ที่เธอทำแปลว่า
กว่าจะหายปากแข็งนะพี่คิว ทำเต้ยเกือบถอดใจไปหลายรอบ
อืมเหรอ
พี่คิวไม่เอา